สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะ มาค่ะ ได้เวลายืดเส้นยืดสายออกกำลังกายเบาๆกันแล้วนะคะ ใครพอมีเวลาก็มาค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะ วันละนิดวันละหน่อยนะคะ วันละห้านาทีหกนาทีนะคะ พอได้เบิร์นไขมัน พอได้ขยับไขมันกันนะคะ เบาๆแบบไม่กระโดดไม่มีอุปกรณ์นะคะทำได้ทุกที่เลยนะคะ มาค่ะ มาทำด้วยไปด้วยกันนะคะแม่กาวก็หาเพื่อนทำนะคะแม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ วันละนิดวันละหน่อยค่ะ ไปค่ะ วอร์มร่างกายกันเลยค่ะ หมุนคอค่ะ มาค่ะ สนุกสนุกในการออกกำลังกายไปด้วยกันค่ะ คาร์ดิโอสนุกสนุกนะคะทำได้ทุกที่ค่ะ แม่กาวก็หาเพื่อนทำนะคะ มาทำไปด้วยกันนะคะ วันนี้ดัมเบลส่วนตัวแม่กาวก็ยังไม่นอนค่ะ เล่นอยู่ตรงนู้นค่ะ เดี๋ยวก็มาค่ะ พอค่ะ ไปค่ะ เหมือนกระโดดตบแต่ไม่กระโดดนะคะ ยี่สิบห้าครั้งละกันนะคะ ทำไปค่ะ ตามจังหวะของตัวเองนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ
แม่ใหญ่เอ็ดนู่น
น้องลิลลี่อยู่ไหน
นู่น
ค่ะ กินอะไรอยู่ตรงนั้นคะ
ตรงนั้นน่ะเป็นบนเย็น
โอเค ไปค่ะ ยกหัวเข่าขึ้นสลับไปมาค่ะ ย่อแต่ข้างไปค่ะ เบาๆสนุกสนุกค่ะ ถ้าไม่ยากจนเกินไป ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะ แต่ว่าทำต่อเนื่องก็มีหอบจ้ะ ไม่กล้าก็หอบเหมือนกันนะคะเนาะ ไปจ้ะ ต่อเนื่องเลยค่ะ ไปจ้ะ แขนท่าจ้ะ สองสาวเล่นอยู่ตรงนู้นค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ สนุกไปด้วยกันจ้ะ ถ้าไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปค่ะ อย่างค่ะ เปลี่ยนค่ะ ตาก็มองลูกด้วยนะคะ ลูกเล่นอยู่ตรงนั้นจ้ะ ลิลลี่กับลิยาจ้ะ หยอกกันอยู่ตรงนั้นจ้ะ ตอนเพื่อนพอมีเวลาก็ ทำบุญไปเลยนะคะ ถ้าไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเรานะคะ แม่กาก็จะทำบุญไปค่ะ